สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงขวัญวิภาสุริสุข ชื่อเล่นชื่อน้องแป้ง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาภาพัฒน์นกพรหม ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำหนึ่งค่ะ มะลิหอม น้อมวาง ข้างข้างตัก กลุ่มกลิ่นรัก บริสุทธิ์ ผุดผ่องใส แทนทุกคำ ทุกถ้อย ร้อยจากใจ เป็นมาลัย กราบแม่ น้อมบูชา สิบสอง สิงหาคมของทุกปี ตรงกับวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พันปีหลวง กำหนดให้เป็นวันแม่แห่งชาติ ให้ลูกๆทุกคนได้แสดงออกถึงความรักและกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ คำว่าแม่เป็นคำนิยามสั้นๆ แต่ความหมายนั้นมากมายลึกซึ้ง เกินจะพรรณนาได้ แม่เป็นผู้มีพระคุณล้นเหลือ แม่เปรียบปักดุจดาวที่คอยส่องแสงเจิดจ้า คอยนำพาลูกน้อย ให้เดินในทางที่ถูกต้อง แม่เปรียบเหมือนดั่งครูคนแรก ที่คอยอบรมสั่งสอนให้ได้ดี วันนี้เป็นวันหนึ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่ง ใช้สรรพนามเรียกว่าแม่ แม่ได้ให้กำเนิดชีวิตน้อยๆ ได้ลืมตาดูโลก วันที่แม่คลอดลูกอย่างเจ็บปวด แต่กลับกลายเป็นวันที่แม่ มีความสุขที่สุด แม่ทุกคนอยากให้ลูกเติบโตเป็นคนดี ลูกเป็นความหวังของพ่อแม่ เป็นแก้วตาดวงใจ ของแม่ แม่คอยเป็นกำลังใจให้เสมอ และรอคอยความสำเร็จของลูก จนกว่าจะประสบความสำเร็จในภายภาคหน้า และหนูเป็นตัวแทนของลูกๆ โรงเรียน Anuban Theera เราสัญญาจะเป็นเด็กดีของพ่อแม่ เป็นคนดีของสังคม และเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติสืบไป ประนมมือก้มกราบลงบนตัก ด้วยความรัก ความเคารพ ต่อแม่ฉัน ซึ้งพระคุณอันยิ่งใหญ่ มากอนันต์ ใจเบิกบาน แสนอบอุ่น วันแม่เอ่ย